เอาเรื่องของพระพลก่อนได้ไหมที่วันนี้ถึงคิวบิ๊กเซอร์ไพรส์คือผมเล่าย่อๆเพราะวันนี้ใครดูไลฟ์สดข่าวช่อง8ลืมเลยทีมงานฝากออนไลน์ดูอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวทีมงานออนไลน์ทำคำถามหน่อย คำถามวันนี้ท่านเชื่อคำพูดใครพระพลกับนุ่มนิ่ม
อืม
ทำโพลหน่อยคุณผู้ชมกดโหวตได้ผ่านทาง ช่องทางออนไลน์ Facebook ลุยชนข่าว Facebook ข่าวช่อง8 YouTube ข่าวช่อง8 YouTube ลุยชนข่าว
ค่ะ
นะฮะ เอาเท่านี้กดโหวตเดี๋ยวฝากออนไลน์ทำคำถามหน่อยเพราะวันนี้ คลิปหลุดแล้วจริงๆขออนุญาตบางคำนี่คือท่านคงเข้าใจอ่ะมันมีบางคำที่ตอนแรกเราฟังคลิปเสียงเนี่ยเช่นคำว่าน้ำอย่างเงี้ยแต่ผมไม่ขยายความต่อนะฮะเพราะมันไม่สุภาพน้ำซึ่งมันอยู่ไม่นิ่ง
ค่ะ
นะฮะแล้วน้ำมันเคลื่อนออกจากร่างกาย หรือบางคำเนี่ยที่วันนี้หมอปลาเนี่ยเขาไปหาหลวงพี่น้ำฝนท่านเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
ท่านเห็นด้วยกับใคร
ไม่ใช่ท่านคิดจะถามว่าไงดี คือข้อมูลของทั้งสองฝ่ายใช่ไหม
เชื่อใคร
แม่ชีเนี่ยอ้างว่านุ่มนิ่มโดนพระพล
อืม
มีอะไรด้วย
อืม
ส่วนพระพลก็บอกไม่ใช่นุ่มนิ่มใส่ร้าย แม่ใช้คำถามว่าไงดีวะ เริงรักในวัดเพราะตอนแรกเขามีพาดหัวนักข่าวไอ้ ออนไลน์ตั้งคำถามมา <laughs> ออนไลน์ตั้งคำถามมาไม่รู้จะคำถามไหน
เออ
ท่านเชื่อใครแต่ออนไลน์เกริ่นคำถามมาหน่อย
ค่ะ
ครับออนไลน์ได้ยังแล้วกดโหวตหน่อยนะฮะระหว่างนุ่มนิ่มกับพระพลท่านเชื่อใครเรื่อง ความสัมพันธ์ในวัดข้อคอรหาความสัมพันธ์ในวัดท่านเชื่อใคร
ค่ะ อืม
ข้อคอรหาความสัมพันธ์ในวัดท่านเชื่อใครนุ่มนิ่มกับพระพลคำถามขึ้นแล้วท่านเชื่อคำพูดใครระหว่างพระพลกับนุ่มนิ่มกดโหวตเลยเมื่อกี้มีคนดูทางออนไลน์เดี๋ยวก่อนจะเล่าเรื่องนี้ คุณผู้ชมท่านพิมพ์ผิดนี่เมย์เขาหวั่นไหวเลยนะเขาชมเมื่อกี้เห็นกำลังเล่าเรื่องฆาตกรรมอยู่เลยไม่กล้าแทรกคนดูออนไลน์ส่งเข้ามาบอกน้องเมย์สวยเหมือนนางเอก
ยังไง กราบค่ะ
AV
ว้าย อ๋อตกใจ
MV เขาพิมพ์ว่านางเอก AV
ไอ้ประโยคแรกโอเค
ฉันต้องด่าแทนเนี่ยพิมพ์มาได้ยังไงพิมพ์ผิดไม่ใช่ AV ต้อง MV นี่ฮะกลับมาตรงนี้เอากดโหวตมาคุณผู้ชมครับล่าสุดหมอปลาไปพบกับหลวงพี่น้ำฝน
เออ ค่ะ อืม
แล้วก็บอกว่าจะเอาผิดพระพลได้ยังไงนุ่มนิ่มไปด้วยไหนดูบรรยากาศหน่อยเอาเปิดขึ้นมาเลยให้อย่างรวดเร็วคือหมอปลาเนี่ยวันนี้ไปเลยเพราะเขาบอกว่าก็หลายครั้งนะทั้งคลิปทั้งอะไรใช่ไหมก่อนหน้านี้ที่ออกมา
ค่ะ อืม ค่ะ
คือหมอปลาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเห็นบอกว่าจะจับศึกอยู่ๆเนี่ยก็มีฤาษีเนี่ยเหมือนกับอันโทษนะหมอปลาใช้ว่าฤาษีมาเสือ
ค่ะ
ฤาษีก็มาเสือให้พระพลบวชต่อแล้วก็เลยมาถามเหมือนมาถามหลวงพี่น้ำฝนว่าจัดการยังไงได้หลวงพี่น้ำฝนก็บอกเอาจริงมันคนละพื้นที่กันคือถ้าอยู่พื้นที่นครปฐม
อืม ค่ะ ค่ะ
ของหลวงพี่น้ำฝนเนี่ยเพราะท่านเป็นพระวิญญาธิการท่านบอกท่านจัดการเลยแต่กรณีนี้อาตมาเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันคนละพื้นที่ใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
แล้วยิ่งวันนี้มีคลิปเสียงโทษนะมีเรื่องเปิดบริสุทธิ์กันขึ้นมาอีก
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
หมอปลาบอกอย่างเงี้ยศึกได้ไหมหลวงพี่ขอฟังตอนที่หมอปลาปรึกษาหลวงพี่น้ำฝนเรื่องคลิปบริสุทธิ์ แล้วก็คลิปที่เหมือนกับจะส่อว่ามีอะไรกันเนี่ย
เป็นยังไง
ก่อนหน้านี้หลักฐานมันก็ค่อนข้างชัดเจนนะหลวงพี่ แล้วทำไมถึงแค่ ไปทำปริวาสอะไรแค่7 วันอะไรของเขาอ่ะ
อันนั้นคือกฎของสงฆ์เท่านั้นแหละ นั่นที่เขาทำนั่นคือกฎของสงฆ์แต่ว่าทั้งนี้นะถึงนี้บอกว่า เอาหลักฐานเลยมาเอาไปเพิ่มให้เขาว่าจะเป็นยังไงต่อแล้วก็จะได้จัดการต่อได้ คือเขาไม่ได้ยิ่งนอนใจแน่ๆเอาหมอปลาว่าต่อ
ไม่หลวงพี่คือผมมาได้ข่าวว่าพระผู้ใหญ่ในจังหวัดอะ ทีแรกตัวของพระเนี่ยเขาจะสึกแล้วก็มีฤาษีเข้ามาเสือกอีกหลวงพี่ขอโทษนะ ที่พูดกับฤาษีว่าเสือกเพราะว่าฤาษีว่าต้องบวชต่อแต่พระผู้ใหญ่ก็เหมือนไม่ได้จัดการเลยทั้งที่บางอย่างเขาก็ยอมรับแม้กระทั่งคำพูดคำจาหลวงพี่ซึ่งผมมองว่าตอนนี้พระกำลังปกป้องเราหรือเปล่า เลยผมก็ต้องมาหาหลวงพี่อ่ะ
มัน ผมไม่แน่ใจไงถึงได้บอกว่ามันคนละพื้นที่กันแต่ถ้าเราเองถ้าเราลงไปเองเนี่ยเราก็จะลงไปไฟได้เต็มที่อย่างกรณีเนี่ย คือถ้าตัวพระท่านเองอ่ะ จะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวเราทำครับ จะสูงก็ต่ำก็อยู่ที่ ท่านทำตัวถ้าท่านคิดว่าท่านทำตัวดี
จบคือถ้าพูดตามนี้หลวงพี่น้ำฝนท่านทำอะไรไม่ได้เพราะมันคนละพื้นที่อันนี้ก็ถูกของท่านเนี่ยนะคืออยู่ๆจะไป
อืมค่ะ ค่ะ
สั่งจับศึกจะไปแบบไปนั่งดูหูดดูไฟอะไรกันหลวงพี่ท่านก็คงไปไม่ได้แต่ก็เข้าใจหมอปลาก็คงจะทำยังไงเพราะเห็นหลวงพี่น้ำฝนเป็นพระวิญญาธิการเหมือนตำรวจพระหลวงพี่น้ำฝนบอกว่าเอาจริงนะโยมหลักฐานมันยังไม่ชัดเจนใช่ไหมแต่อย่างนี้ผมเข้าใจหมอปลาเนี่ยแกไม่เชื่อแล้วแหละที่พระพลแกพูดใช่ไหมแล้วหมอปลาบอกก็วันนี้อย่างแม่ชีนุ่มนิ่มเนี่ยก็มานั่งอยู่ข้างๆเดี๋ยวผมขอกลับมาตรงนี้ก่อนทีมงานเดี๋ยวก่อนจะฟังแม่ชีนุ่มนิ่มเอางี้เอาคลิปเสียงเลยวันก่อนอะไรนะร้องเพลงใช่ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืมใช่ค่ะ
จำไม่ได้แล้วเพลงอะไรเมื่อวานอะไรนะเมื่อวานเปิดเรื่องอะไรไปนะ
เมื่อวาน
เปิดเรื่องอะไรนะเมื่อวานเปิดคลิปอะไรไปนะ
เมื่อวานเป็นแชทไหมคะ
มีร้องเพลง อ่ะไม่เป็นไรละไม่ต้องคุยกันละเสียเวลาเล่าต่อล่าสุดเอาตัวใหม่เลย
<laughs> ลืม ค่ะ
คุณผู้ชมฮะปรากฏว่าวันนี้เป็นคลิปเสียงคล้ายพระพลกำลังคุยกับอดีตแม่ชีเหมือนแกจะร้องไห้น้อยเนื้อต่ำใจและก็เล่าเรื่องราวพ่อกับแม่ให้อดีตแม่ชีฟังแล้วก็อยากให้ผู้หญิงเนี่ยนะฮะเหมือนไปหาเขาใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยยังมีการพูดในทำนองไหนขึ้นภาพอินเสิร์ตคลิปมาหน่อยสิ นี่ฮะ ประมาณว่ายังไงนะเม
คือเหมือนกับว่า
พ่อปู่มาเข้าฝัน ใช่ไหม
อืมคือเหมือนกับว่าพระพลเนี่ยก็นับถือพ่อปู่นะคะ
พ่อปู่ฤาษีมั้งหรือพ่อปู่พญานาค
พ่อปู่แก้วพ่อปู่ชัยแก้วที่ว่าอยู่ที่วัดดานพระอินทร์นะคะที่ไปสาบานน่ะ
อ๋อ มีภาพไหมทีมงานไม่ใช่กายแก้วใช่ไหม
ชายแก้ว
ชายแก้ว ของพระพลนี่ไม่ใช่กายแก้วนะฮะเป็นชายแก้ว
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าคลิปเสียงนี้เอาฟังก่อนคลิปที่หนึ่งก่อนฟังก่อน
ผมไม่อยากเจอโยมผมก็ต้องทำผมไม่มีกำลังใจที่จะสู้อะไรเลย ผมก็ถือว่า ผมทำเหมือนคนไม่มีหัวใจ ผมเคยบอกคุณว่า ผมรัก ไม่แพ้พระธาตุเจดีย์ไม่แพ้ปู่ชัยแก้วให้หัวใจผมทุ่มเทเพื่อสองสิ่งนี้ ผมเกิดมาผมเห็นชีวิตของผมที่เคยตกอับมาแล้วผมจะไม่กลับมาไปจุดนั้นอีก ผมถึงอยากสร้างบารมี ปู่มาเข้าฝันผม ถ้าผมทำสำเร็จ ผมจะได้เกิดอีกแค่3 ชาติ ผมเคยคิด ว่าเขาจะต้องหลุดพ้นกับผม เขาจะต้องไปพร้อมกันกับผม ผมเชื่อมั่นในปู่ที่สุด ผมทำทุกอย่างเพราะผมเชื่อมั่น ใครจะว่ายังไง ใครจะโจมตีผมแบบไหน ใครจะใส่ร้ายป้ายสีผมยังไง
คุณผู้ชมเอาย่อๆเพราะเสียงมัน8 นาทีผมให้ฟังทั้งหมดไม่ได้นะฮะประเด็นคือน่าสนใจเมื่อกี้เนี่ยทีมงานเขาเซ็นเซอร์ชื่อคนแต่ในฟรอนต์ตัวอักษรเนี่ยขึ้นนุ่มนิ่ม
ค่ะ อืม
นี่ทีมงานของเราเยี่ยมนะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องบอกก่อนนะเสียงคล้ายนะแต่นุ่มนิ่มเขาอ้างว่าเป็นพระพลแต่ผมก็ต้องเถียงแทนพระพลน่ะ
ค่ะ
ประมาณว่าผมคิดถึง แล้วเขาเซ็นเซอร์ดับเสียงแต่ฟรอนต์ตัวอักษรผมคิดถึงนุ่มนิ่ม
อืม เหมือน
กลัวเราไม่รู้ไงกลัวคนดูแบบไม่ได้กินข้าวเลยไม่รู้
เหมือนคนอื่นเขาเรียกอีกชื่อนึง เออเพราะเราอะใช้นามสมมุติ
ไม่ต้องสมมุติหรอกจนถึงวันนี้แล้วผมก็ยืนยันแทนพระพลเขาบอกเขาไม่มี
ค่ะ
ถูกไหมจะมาสมมุติอะไรเสียงก็คือนุ่มนิ่มนั่นแหละคุณผู้ชมฮะคลิปตัวที่2โหยหมอปลาไปหามาได้ยังไงวะเนี่ย โทษนะไม่ได้ทะลึ่งนะคำว่าเปิดซิงเลยอะ เอ้าพร้อมหรือยังมือสั่นอยู่หรือไงคลิปอะแหมเนี่ยฟังเสียงหน่อย
ผมแต่ก่อนผมอาจจะเดินรอบวัดได้ เดี๋ยวนี้ผมเดินรอบวัดไม่ได้แล้ว เพราะทุกคนจะเข้าใจว่าผมไปหาคุณ ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า พอมาวันหนึ่งเราจะปิดกั้นเส้นทางตัวเองกันเราทำจนทำให้เราเจอกันไม่ได้ผมอยากเจอหน้า ผมก็ได้แต่ นึกถึงความรู้สึกนึกถึงภาพเขา ใช่ไหมที่11ใช่ไหม เป็นวันแรก วันไหนเป็นวันที่ผมเปิดซิงคุณ เป็นวันแรกที่ ผมมีความสุขมากๆเพราะผมไม่มีความระแวง ผมเข้าใกล้เขาผมจะหอม มีความรู้สึกว่าผมได้เปิดบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ทั้งกายทั้งใจใจที่บริสุทธิ์แต่ก่อน ผมไม่เคยข้างใน ผมต้องมาจุดธูปขอปู่ ความข้างในกับเขา การจะมีอะไรกับเขา ผมก็จุดธูปขอปู่
ชมครับ
ไว้
เปิดเสียงไว้เปิดเสียงไว้แล้วเจาะเป็น3จอเปิดเสียงกลับไปตั้งต้นที่หัวเทปคลิป 2ก่อน
ขอเย็นปู่เลยอย่าได้ปิดกั้นเส้นทางของผมถ้า
คุณผู้ชมฮะ คือฟังคลิปเสียงเนี้ยเอาลีลีลีหน่อยลีลีลี
ผมแต่ก่อนผมอาจจะเดิน รอบวัดได้
คุณผู้ชมลีลีลีประเด็นก็คือฟังเสียงแล้วแบบเหมือนกับอันนี้ไม่รู้นะผมคิดนะอาจจะไม่ใช่หลวงพี่ก็ได้แต่นุ่มนิ่มเขาอ้างว่าเป็นหลวงพี่
อืมอืม
ผมก็ยังยืนว่าหลวงพี่ปฏิเสธผมก็ต้องชี้แจงแทนหลวงพี่อ่ะ เหมือนกับไม่รู้แกเหมือนกำลังแกจะเหมือนแกอัดเสียงแกเองหรือเปล่าสมมุตินะแกอัดเสียงแกเหมือนสารภาพ
อืม
แล้วเหมือนกับว่าแกไปมีเซ็กโทษนะไม่ได้ทะลึ่งคำได้ยินใช่ไหม mark หัวเมื่อกี้ไม่ต้อง mark ก็ได้เอ้ยหัวต้นเทปผมได้เปิดซิง
อืม
แล้วก็มีเสียง ตอนแรกเนี่ยเรานึกว่าร้องไห้
เออร้องไห้หรือเปล่า
แต่พูดคำว่าเปิดซิงเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็เลยเอ๊ะหลวงพี่ไม่น่าจะร้องไห้แล้วล่ะมั้ง
อืม
แล้วก็เหมือนกับพอรู้ตัวเองว่าเหมือนกับไปได้มีอะไรกับผู้หญิงอ่ะผมก็เลยขอขมาหลวงปู่
อืม
เฮ้ยขอกลับไปที่เสียงเนี่ยขอเปิดเสียงไม่ได้ทะลึ่งแต่นี่ก็คือหลักฐานอีกชิ้นหนึ่ง
เป็นวันที่ผมเปิดซิงคุณ เป็นวันแรกที่ไหนเป็นวันที่ผมเปิดซิงคุณ
เห็นไหม
เป็นวันแรกท
ไม่ใช่อ่ะ
ี่ผมมีความสุขมากๆเพราะผมไม่มีความระแวง
โอ้โห
ผมเข้าใกล้เขาผมจะหอม มีความรู้สึกผมได้เปิดบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ทั้งกายทั้งใจใจที่บริสุทธิ์แต่ก่อน
กลับมาตรงนี้
ผมไม่เคยข้างใน
อาจจะเป็นเสียง AI ก็ได้ผมต้องเถียงแทนพระพลก่อนนะฮะ คุณผู้ชมฮะไม่สึกนะฮะ
อืม
อย่างเงี้ยไม่สึก ล่าสุดยังไม่หมดฮะ เอานุ่มนิ่มก่อนดีกว่าก่อนจะฟังหมอปลาคือหมอปลาได้หลักฐานเด็ดมาแล้ว
ค่ะ
หลวงพี่น้ำฝนท่านก็อยู่คนละพื้นที่ทำอะไรไม่ได้
อืม ค่ะ
มันก็ต้องวัดใจพระผู้ใหญ่พระผู้ใหญ่ก็บอกก็ยังไม่มีภาพที่แบบต้องสอดใส่กันนะถูกไหม
ค่ะ
ล่าสุดไหนเปิดนุ่มนิ่มขึ้นมาหน่อยนุ่มนิ่มเอาหลักฐานมาให้แล้วก็บอกเนี่ยก็ขนาดนี้แล้วเนี่ยนุ่มนิ่มว่ายังไงเม
ค่ะ พูดถึงคลิปค่ะนุ่มนิ่มบอกว่าคลิปที่ให้ทีมข่าววันนี้คือการโทรมาอ้อนและสารภาพว่ามีอะไรกับตนที่ไหนเมื่อไหร่
นี่ไง โอ้โห
โดยก่อน
เดี๋ยวก่อนนะแสดงว่าแกไม่ได้อัดเองเหมือนอัดเสียงแกแล้วมาสารภาพ
มาสารภาพ
ว่าคิดถึงนะเธอเป็นที่หนึ่งเธอได้บริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เหมือนเขาดีใจอะที่ได้ผู้หญิงบริสุทธิ์ใช่หรือไม่อ่ะแล้วนี่ว่ายังไงต่อ
เพราะว่านุ่มนิ่มพูดชัดเจนว่าโทรมาอ้อน และสารภาพว่ามีอะไรที่ไหนเมื่อไหร่โดยก่อนที่จะมาหาเขาทำอะไรบ้างลักษณะยังไงลักษณะการพูดในคลิป
อ้าว เหมือนนุ่มนิ่มกันแล้วบอกที่คุณบอกคุณไม่มีอะไรกับฉันแต่นี่ไงคือเสียงคุณ
ค่ะ
เช่นคุณสำเร็จกิจภายใน
อืม
คลิปเสียงเฮ้ย
อืม
นุ่มนิ่มบอกภาพมันไม่มีแต่นี่ไงเสียง ว่าเฮ้ยคุณมีเรื่องการคุยเรื่องสำเร็จกิจแต่ก็อย่างว่าแหละถ้าพูดตามพระผู้ใหญ่ก็มันไม่มีภาพไงอันนี้เป็น
ค่ะ
AI ป่ะ อันนี้ถาม
เขาบอกว่าของจริงไม่ใช่มีการตัดต่อค่ะบอกคลิปเสียงนี้ยืนยันเป็นเสียงของพระพลไม่มีการตัดต่อส่วนเหตุผลที่ตัดสินใจออกมาปล่อยคลิปวันนี้เพราะอยากให้พระพลสำนึกในสิ่งที่กระทำไปแต่ที่ผ่านมาพระพลไม่สำนึกก็เลยตัดสินใจเอาคลิปนี้มาเผยแพร่ค่ะเพราะว่ายืนยันเป็นเสียงพระพลจริงๆและพระพลทำอะไรกับตนบ้าง
โอ้โห
อยากจะฝากบอกไปถึงพระพลนะคะว่าคุณควรไปศึกซะอย่าอยู่ในผ้าเหลืองเลยเพราะเหมือนเป็นการฆ่าตัวเองตอนนี้ทุกคนเหมือนช่วยคุณให้คุณออกไปปริวาสกรรมแต่ถ้าคุณกล้าคุณควรกล้าออกมารับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำคุณสามารถหลอกคนอื่นได้แต่หลอกตัวเองไม่ได้ถึงเวลากรรมจะทำงานของมันเองและนุ่มนิ่มยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
นี่ฮะและหลวงพระนี่จริงเอาจริงผมอยากเห็นทนายอนันตชัยขยับมั่งนะเรื่องแบบนี้กองทัพธรรมนี่ไม่ใช่อะไรนะไม่ได้ประชดพี่อนันตชัยเนี่ยนะล่าสุดมีคนถามกองทัพธรรมไปไหนคืออย่างหมอปลาท่านไปหาหลวงพี่น้ำฝนนะแก้ปัญหาไม่ได้หรอกถูกไหมฮะคือถ้าพี่อนันตชัยออกมาตอนนี้ผมว่าสังคมจะสะดุดีเลยว่าเฮ้ยพี่มันมีเรื่องนี้เลยนะกองทัพธรรมต้องมานะถ้าพี่ดูอยู่ผมรอพี่อยู่
ค่ะ
ไหนฟังเสียงแต่ไม่ได้หมายความว่าพระพลผิดนะเพราะผมก็ต้องเถียงแทนแกเพราะวันนี้แกยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์
ค่ะ
เพราะแกก็คงโต้กลับแล้วว่าอาจจะไม่ใช่แกก็ได้ฟังนุ่มนิ่มก่อนแต่นุ่มนิ่มมั่นใจบอกนี่คือพระ
คลิปที่เปิดให้นะก็คือเขาเป็นคนโทรมาอ้อนแล้วก็สารภาพกับเราว่าเขามีอะไรกับเราที่ไหนยังไงแบบไหนก่อนที่เขาจะมาหาเขาทำยังไงก่อนก็มันจะเหมือนการโน้มน้าวให้เราใจอ่อนให้เรา คือให้เราเชื่อเขา ให้เรา รู้สึกอ่อนไหวไปกับคำพูดของเขาอ๋ออันนั้นมันเป็นภูมิที่วัดค่ะภูมิที่วัดที่เขาศรัทธา ภูมิที่นั่นเขาก็เลยไปคือคิดเองเออเองมโนเองก็สร้างขึ้นเหมือนกับว่า ฉันศรัทธาองค์นี้เนาะก็เลยพูดขึ้นมาแล้วก็ไปขอท่านเพื่อให้เปิดทางให้ประมาณนี้ อันนี้ก็คือคำบอกเล่าที่เขาเล่าให้ฟังแต่เราก็ไม่ได้เห็นพิธีกรรมหรอกก็เหมือนกับว่าไปจุดธูปแล้วก็ขอว่า มาหาเราขอมาหานะประมาณนี้นะใช่เสียงเขาเอง ค่ะ เสียงเขาเองเลยมันแล้วเสียงที่ให้มันก็ไม่ได้เป็นการตัดต่อแล้วมันก็ยาวมากบอกเขาให้สึกซะ อย่าไปอยู่เลยเหมือนกับการฆ่าตัวเองอะแล้วณตอนนี้คือทุกคนช่วยเขานะไม่ได้ว่าเราทำร้ายเขาเราช่วยเขาช่วยให้เขาหลุดออกจากวิบากในส่วนหนึ่ง
นี่
ก็อยาก
คือแน่นอนที่สุดพระพลล่องหนเลยเพราะว่าไอ้สำนักที่พระพลจะต้องไปปริวาสกรรมแกก็หายไปแล้วนะฮะเดี๋ยวจะบอกว่าแกไปไหนเนี่ยนะฮะล่าสุดพอคลิปออกมาแล้วไอ้เรื่องเปิดบริสุทธิ์อะไรกันเนี่ยนะฮะที่เหมือนกับแกดีใจเหลือเกินเนี่ยนะฮะในคลิปเสียง
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าล่าสุดมีคลิปหนึ่งนุ่มนิ่มเขาก็งัดหลักฐานขึ้นมาเหมือนประมาณว่าเป็นการเจรจาให้นุ่มนิ่มใจเย็นๆเกี่ยวกับเรื่องนี้คลิปเสียงตัวนี้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นคลิปเสียงที่เหมือนมีผู้ชายคนกลางโทรมาเคลียร์ให้ค่ะว่าให้นุ่มนิ่มเนี่ยใจเย็นๆนะแล้วก็นุ่มนิ่มพูดถึงพฤติกรรมที่ผ่านมาของพระรูปนี้ที่เรียกว่าปู่เนี่ยเหมือนมีพฤติกรรมรุนแรง
บาดนี้เมื่อวานมันเกิดเหตุการณ์ บาดนี้ทางบ้านซี่หูมันเสียเรื่องปู่สิว่าที่ใด
บ่ให้เอาเรื่องให้เอาของไว้ซะ
ขอบ่ได้แล้วค่ะ มันเกินเหตุไหมค่ะเพิ่นเทิงตบซี่เทิงเตะเนี่ยแล้วก็ทุบรถซี่พร้อม
ตัวก็ไปกวนเพิ่นได้ไล่สดเนาะ
บ่ได้กวนเด้ค่ะเพิ่นเป็นคนถามขึ้นเองเด้ค่ะว่าพงเขาตาเชียงใดที่ก็ว่าแก้ปัญหาอย่าสนีปัญหา
แต่ก็ทำจิตของเจ้าไปเสียง
บอกง่ายๆก็คือชี้รายเรื่องเงินเพิ่นแต่ว่าเงินเพิ่นเอาเงินไปใส่ซะเบิด ป่านนี้ก็จะมาถวายเพิ่นก็ว่าจ่ายค่าสร้างมันก็บ่แม่นแหมค่ะเพิ่งจ่ายไปแต่บาดนี้ก็มาถามยืมเงินชี้ ก็ถามคือเงินคืน ชี้ก็อยากได้เงินเนาะชี้ก็ต้องใส่แหม่ปู่แล้วก็ยืมเงินชี้ไปแหม่แล้วก็บอก 70,000แล้วก็บอก
เสียงชายปริศนาคนนี้คือใคร โดยเบื้องต้นก็น่าสนใจนะฮะเพราะวันนี้หมอปลาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเกือบจะสึกทางด้านของพระพลแล้วแต่ปรากฏมีฤาษีไปขอพระพลบอกว่าอย่าสึกเพราะจริงๆพระพลอาจจะสำนึกแล้วแต่มันมีฤาษีเข้าไปเสือนี่ฮะและเสียงชายปริศนาคนนี้ใครเนาะกล่อมนุ่มนิ่มบอกให้ใจเย็นคุณผู้ชมกลับมาตรงนี้ อยากให้ฟังสัมภาษณ์หมอปลาบ้างหมอปลาเองก็บอกว่าเอาจริงคือไม่ได้อยากเปิดใช่ไหมแต่เนื่องจากหลักฐานมันเพียงพอแล้วนี่ฮะนี่มันเยอะแต่ยังว่าแหละมันไม่มีคลิปแบบได้เสียกันคือถ้าเป็นพระรูปอื่นนะคุณผู้ชมคืออย่างนี้ถ้าเป็นพระดังในอดีตเช่นมีลูกเงี้ยไปตรวจ DNA คือจบเหตุแต่อีกเคสเนี้ยมันไม่มีไงถูกไหมแม้จะอ้างว่าแกมีติ่งมีหูดอะไรที่ก้นเนี่ยนะฮะแต่ประเด็นก็คือพระผู้ใหญ่จะบอกว่าตรวจแล้วติ่งหูดอะไรก็ไม่มี มันก็เลยทำอะไรไม่ได้ซึ่งพระพลก็บอกไม่จริงแต่ผู้หญิงคนนี้เซ็กจัดเขาก็เลยต้องปลอบประโลมด้วยคำแบบนี้เพื่อจะให้อารมณ์เซ็กจัดของผู้หญิงเบาลงเห็นไหมพระพลเขาก็มีหลักฐานโต้กลับหมอปลาว่ายังไงบ้างเอาลองฟังดูนิดนึง
คนเนี่ย คุกคามกับทุกที่เวลาเขาจะไปอยู่วัดอื่น หรือไปอยู่ตรงอื่นอ่ะก็จะต้องโทรศัพท์ ไปบอกทางต้นสังกัดว่าผู้หญิงคนนี้เลแบบนู้นเลแบบนี้ชั่วแบบนู้นชั่วแบบนี้ จนเขาไม่ไหว พอเขาไม่ไหวเขาก็ต้องเริ่ม เก็บหลักฐานแล้วเพื่อให้ตัวเองรอดและก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นข่าวด้วย ก่อนหน้านี้ก็ส่งไปแล้วแต่มันเงียบเลยครับพอมันเงียบปั๊บก็เลยต้องมาออกสื่อ ให้รู้ว่าเฮ้ย มันเป็นแบบนี้นะ ไม่ใช่ว่าเขาบอกว่าเขาบอกแล้วเขาไม่ใช่คนดีแต่วันนี้ที่เขาอยากออกมาตั้งนานและมันออกไม่ได้ และพอเราได้ฟังคลิปเสียงของไอเสียพล ก็บอกว่าเขาจะมีการปล่อยคลิปในการมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งตัวของอดีตชีเนี่ยเขาไม่เคยถ่ายแต่เขาเคยถ่ายครั้งหนึ่งแล้วมันมีแฟลช และเสียพลเห็นก็มีการลบ และตลอดระยะเวลาที่อยู่เนี่ยเขาถูกทำร้ายร่างกาย พอเขาจะเอาเรื่องปั๊บก็มีฤาษีมาเสือกขออีกว่าไม่ให้เอาเรื่อง ดูฮะทั้งพระทั้งฤาษีพอกันหมดเลย จากคลิปเสียงที่เราได้ฟังเราจะรู้แล้วว่าตัวของอดีตแม่ชีเนี่ยอยากจะเลิกกับเขา พออยากจะเลิกกับเขาปั๊บเขาก็ พูดบรรยายสรรพคุณเหมือนพระเนี่ยเขาเขียนละครเรื่องหนึ่งเป็นละครที่จะหลอก
นี่อย่างที่บอกก็คือละครเนี่ยที่หมอปลาพูดถึงก็คือพระพลเนี่ยเหมือนกับกำลังอ้างเรื่องอดีตชาติใช่ไหม
อืม
และเสียงอะแต่ผมต้องบอกก่อนนะผมเชื่อว่าพระพลต้องปฏิเสธว่าไม่ใช่เสียงแก
ค่ะ
เปิดประโยคสำคัญหน่อยเปิดอีกรอบดิ
วันไหนเป็นวันที่ผมเปิดซิงคุณ
เปิดคลิป
เป็นวันแรกที่ ผมมีความสุขมากๆเพราะผมไม่
คุณผู้ชมฟังเสียงแล้วใช่ไหม
อืม
เปิดเสียงเก่าพระพลดิตอนที่ให้สัมภาษณ์เมื่อกี้ภาพอินเสิร์ตอะที่แกนั่งให้สัมภาษณ์ช่อง8อะ เอามาชนกันหน่อย ผมอยากให้ฟังเสียงเวลาแกให้สัมภาษณ์แล้วเสียงในคลิปเมื่อกี้ผมมีความสุข
ฮะ
มากๆ
ไม่ใช่ สมมติว่าอันนี้เป็น
อันนี้ประหลัดขิก
อ่า
ไม่ถึงสะโพกแล้วเหรอ
เขาอ้างว่าตรงนั้นอ่ะมันมี
อ่าฮะ
นูนๆอ่ะ ไม่ใช่มุกไม่ใช่อะไรใช่ไหม
ไม่ใช่มุก
ทีมงานต้องไปเอาเสียงสัมภาษณ์มาเลยมีใช่ไหมแฟ้มภาพเก่าอะที่แกจ่อไมค์อะไมค์ช่อง8แย่ปากแก เปิดเสียงแกก่อนเปิดเสียงซ้ายมือก่อน
17 พรรษา กว่าเราจะสร้างมาได้ที่สำคัญน่ะตอนนี้กระแสมันแรงแล้วคราวนี้ถ้าเราสึกตอนนี้คือจะสึกไม่ว่าแต่ให้มันเงียบไปซะก่อน
ฟังนะฟังจำแล้วนะจำใน memory คุณผู้ชมแล้วนะเปิดเสียงขวามือเสียงขวามือจ้า
วันไหนเป็นวันที่ผมเปิดซิงคุณ เป็นวันแรกที่ ผมมีความสุขมากๆ เพราะ
คุณผู้ชมครับ ผมก็ชี้แจงแทนพระพล
อืม
ไม่ใช่ชี้แจงเรียกว่าผมคาดว่าพระพลต้องปฏิเสธว่าไม่ใช่เสียงแกเพราะวันนี้พระพลแกปิดวาจา
ค่ะ
ผมมีความสุขมากๆอย่างเงี้ย ล่าสุดอยากรู้ป่ะไปไหน
ค่ะ
เปิดวงจรปิดหน่อยดินัตตี้ไปได้มาแกหนีจากสำนักไม่ได้หนีพูดผิดนะหลวงพี่อย่าโกรธผมนะหลวงพี่ย้ายจากสำนักที่ต้องไปหุบปากปิดปริวาสกรรมหลวงพี่เนี่ยนะเราไปได้วงจรปิดมา
อืม ค่ะ อืม
นี่เมไปแล้ว
21 มกราคมค่ะตอนทุ่ม 42 นาที
ไปแล้วหลักฐาน ออกจากไหนออกจากไหนเม
ออกจากวัดป่าคำบงใต้ค่ะซึ่งเป็นวัดที่มีแคร่อยู่ในป่าค่ะ
นี่
ที่ทางด้านของพระพลไปวันแรก
ย้ายทำไมตอนดึกหลวงพี่
คือตอนแรกก่อนจะย้ายเนี่ยเห็นว่ามีการไปปรึกษาทางด้านของเจ้าคณะอำเภอที่วัดเหล่าต้นมะยมก่อนตอนทุ่ม 58 นาทีนี่ก็จะมีรถ
โอ้โหลูกศิษย์เยอะมาดู
คันแรกของพระพลแล้วก็ลูกศิษย์ขี่มอเตอร์ไซค์ตามอีก2 คัน
เห็นมาเพราะว่าลูกศิษย์เขาเชื่อว่าพระพลไม่ได้ทำ
ใช่
เสียงนั้นก็คง AI หรอมั้งผมมีความสุข
ค่ะ
อย่างเงี้ยผมมีความสุขเนี่ยฮะเสียงเหมือนกับน่ากลัวเนาะเวลาใครโทรศัพท์มาหาเราผมมีความสุข
วางเลยนะ
อย่างเงี้ยเนี่ยเอาต่อขบวนรถต่อ
ขบวนรถค่ะอันนี้ตอน สองทุ่ม 45 เป็นเวลาหลังจากที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเสร็จแล้วนะคะก็มีรถ Fortuner ของพระพลแล้วก็เหล่าลูกศิษย์มอเตอร์ไซค์2คันขับตามหลังมานะคะ
นี่แกออกจากวัดที่2แล้วนะใช่ป่ะวัดดานพระอินทร์แกอยู่ไม่ได้แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วแกก็ออกกันกลางดึกอย่างเงี้ยเอาต่อมาครับเมย์
ค่ะ แล้วก็จะเห็นว่าตอนนี้เป็นช่วงขบวนรถที่มุ่งออกไปหาวัดแห่งใหม่เพื่อให้พระพลเข้าปริวาสกรรมเพราะหลังจากอยู่ที่วัดป่าคำบงไม่ได้แล้วไปปรึกษาเจ้าคณะอำเภอแล้วต้องย้ายที่อยู่แล้วเนี่ยค่ะ
นี่ ค้างบาตอนเอาไว้นะและดูภาพรถพระพลตอนที่ล่องหนกันกลางดึกแล้วนี้นุ่มนิ่มอ๋อ ปลาเขาบอกเขาจะเปิดบิ๊กเซอร์ไพรส์วันนี้พระพลออกจากวัด2เลยนี่ฮะวันนี้เราไปหาท่านเลขาเจ้าคณะอำเภอภาพที่น้องนัตตี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาไปนั่งคุยแต่เป็นข้อมูลนะเอาเปิดขึ้นมา
ค่ะ
insert คู่กันหน่อยเราก็ถามบอกเอ๊ะทำไมพระพลต้องแวะหาพระผู้ใหญ่ด้วยก่อนจะล่องหนกันเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเห็นว่าวันนี้เนี่ยทางเลขาเจ้าคณะอำเภอให้ข้อมูลนะฮะ ให้ข้อมูลเข้ามาบอกว่าหลังจากวัดพระพลออกจากวัดดานพระอินทร์ก็เดินทางมายังวัดป่าคำบงเพื่อเข้าปริวาสกรรมแต่พระพลไม่สามารถเข้าปริวาสกรรมที่วัดป่าคำบงได้เนื่องจากไม่มีครูกรรมหรืออาจารย์ที่พาสวดเข้าปริวาสเนื่องจากท่านเจ้าอาวาสวัดป่าคำบงยังรักษาตัวอ๋อ ทุ่ม 40วันที่28พระพลจึงออกมาจากวัดป่าคำบงเพื่อมาปรึกษาเจ้าคณะอำเภอที่วัดเหล่าต้มยมวัดเหล่าต้นยมเมื่อมาถึงวัดก็จะหาวัดใหม่เข้าปริวาสกรรมเพราะในวัดป่าคำบงไม่มีครูบาอาจารย์นำสวดซึ่งเห็นบอกพระพลมาคุยที่วัดเหล่าต้นยมประมาณ1ชั่วโมงก่อนจะออกจากวัดจนกระทั่ง สองทุ่ม 40ใช่ไหมซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าพระพลหายไปไหนนี่เป็นข้อมูล
ค่ะ ค่ะ
ต่อมาคุณผู้ชมฮะนี่คือวงจรปิดตอนที่ไปปรึกษาพระผู้ใหญ่ว่าไม่มีอาจารย์นำสวดจะต้องคุมสติให้ได้จะไปพูดว่าผมมีความสุข
ค่ะ
อย่างนี้ไม่ได้แล้วนะต้องปริวาสกรรมแล้วนะ
ค่ะ
อ้าวต่อมา
เราก็อยากรู้ว่าพระพลไปอยู่ที่ไหนน้องนัตตี้
เราเหรออย่าใช้เรานะฉันไม่ได้อยากรู้เธออยากรู้
เรา <laughs> เมย์อยากรู้ก็ได้เดี๋ยวฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมต้องสนับสนุนเพราะอยากรู้เหมือนกันคือน้องนัทนายนาราของเรานี่ก็พยายามมาก
อุ้ยเนี่ยเสียงเปลี่ยนเลยเนี่ยดูดิฟังคลิปมากเนี่ยเสียงเริ่มไปแล้ว
โอ้ย
ฉันมีความสุขโอ้ยตายแล้วเอาต่อเมจะจบแล้วเร็ว
จะไปไม่ได้แล้วก็คือน้องนัตตี้ก็เลยไปพยายามหาว่าตกลงพระพลไปจำวัดที่วัดไหนปรากฏว่าน้องนัตนายของเราไปตามช่อง YouTube ของลูกศิษย์ติดตัวพระพลชื่อว่าเซียนซือปรากฏมีการโพสต์คลิปที่อาจจะสอดคล้องกันนี่คลิปแรกค่ะ
เฮ้ยอ้าว นี่แกะรอยนะพระพลย้ายวัดไปอยู่ที่ไหนครับเมย์
ใช่ คือตอนนี้ยังไม่รู้แต่คลิปนี้บอกเอาไว้ว่าเหมือนกับว่าใกล้ถึงแล้วแรงครูย้ายพระแต่ในคลิปจะไม่เห็นพระพลนะจะเห็นเหมือนขับรถอยู่หน้ารถ Fortuner
แล้วเราไปวัดไหนนะวันนี้อ๋อก่อนจะจบนะขอนิดนึงเซียนซือเนี่ยน่าจะเป็นลูกศิษย์ถูกไหมฮะ
ลูกศิษย์ติดตัวเลยค่ะ
ลูกศิษย์ติดตัวเลย
แล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งตอนกลางวันเซียนซือเนี่ยเขาได้มีการโพสต์คลิปบอกรถเสียเปลี่ยนคันรับรถพระย้ายพระก็เลยคาดว่ารถฟอร์จูเนอร์ของพระพลเสียหรือเปล่าก็เลยเปลี่ยนมานั่งมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างแทนแต่ในคลิปก็ยังไม่เห็นพระพลนะ
แต่ก็ต้องบอกก่อนเซียนซือเขาไม่ได้ผิดอะไรนะอันนี้เราต้องขอบคุณข้อมูลจากเซียนซือด้วยจากคลิปที่เซียนซือเพราะคนกำลังบอกว่าเซียนซือน่าจะอยู่กับพระพลล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าพระในวัดดานพระอินทร์ไม่มีใครเชื่อเลยนะเพราะวันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมพระพลด้วยกลับมาตรงนี้ก่อนฮะเราก็เลยไปถามล่าสุดเขาปิดประตูวัดมีบรรยากาศตอนปิดประตูวัดไม่ให้นักข่าวเข้าแล้วนะฮะแล้วเขาก็บอกว่าเป็นไปได้ไหมที่วันนี้เนี่ยทางด้านนุ่มนิ่มออกมาเปิดเผยเนี่ยแล้วเอาไปร้องเรียนอะไรต่างๆเขาก็บอกเลยนะฮะว่าพวกลูกศิษย์เขาไม่เชื่อ
ไม่ได้ผิดไม่ได้ผิด ค่ะ ค่ะ
เขายังไงก็ไม่เชื่อแล้วเขาก็บอกไม่รู้ว่าพระพลหายไปไหนส่วนทางด้านแม่ของพระพลวันนี้เราก็ไปเจอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แม่แท้ๆเลยอยู่ที่101นะฮะปรากฏว่าทันทีที่เราไปสอบถามแม่เองเนี่ยได้ติดต่อพระพลหรือไม่ปรากฏแม่บอกสั้นๆว่าไม่รู้ว่าลูกชายไปเข้าปริวาสกรรมที่ไหนเพราะติดต่อลูกชายไม่ได้ยืนยันว่าลูกชายไม่ได้กลับมาบ้านนี่คือคุณแม่คุณแม่ใช่ไหมมีเสียงด้วยใช่ไหมครับมีไหมอ่ะมีลองฟังนิดนึง
ไม่มันก็จะหวังว่าจะล้มแ
อืมทำไมถึงจะล้มแกแม่
ม่ คิดว่าอยากไม่ให้พระพลอยู่วัดนั้น
อืม
แม่คิดว่านะ
คิดว่ามีใครอยู่เบื้องหลังไหมแม่
100%
อืมถ้าพระพลแกสัมผัสได้นะแม่อยากจะบอกแกว่ายังไงบ้าง คำว่าของเรา
ก็ บ่อยากฝากว่าความใดล่ะทำจังสั่นไปจังสั่นแม่สาธุย่อมือนำอย่าเสียขันสิกแม่บ่ถือ ขันบ่สิกนี่แม่สินับถือลูกตลอดไปคือพระพลนี่เป็นลูกแม่แต่ศาสตร์ก่อนแม่ก็ฮักซ้ำลูก
วันนี้เป็นวันที่ผมเปิดซิงคุณ 4 พฤษภาหรือ11
บ่แมน
อืมคำว่าเปิดซิงอะไรอย่างเงี้ยแม่คิดว่าเป็นเสียงของพระลูกชายเราไหม
บ่แมน
อืมทำไมถึงคิดว่าไม่ใช่แม่
ไม่ใช่
อืมพระแกพูดอย่างนี้ไหมแกอยู่กับเราพูดเปิดซิงเปิดอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่ใช่ ไม่พูดอะไร
อืม
มีจะสอนแม่ให้ปฏิบัติ
อืม
ให้ถือศีล
ครับ
ให้
นัตตี้เปิดเสียงเลย แล้วนัตตี้ก็ถามในเจาะภาพตอนที่นัตตี้เปิดคลิปเสียงดิแม่แล้วก็ถามอ่ะแม่ อะไรนะเอาเปิดภาพเปิด3จอหน่อยทีมงานเปิด3จอเลยนี่เมื่อกี้ตอนนัตตี้กำลังเปิดคลิปอ่ะแล้วนัตตี้ถามดีนะแม่เขาเคยพูดเรื่องเปิดซิงกับแม่ป่ะใครจะพูดวะเมย์แม่ไม่มีมีไหมฮะลูกบวชพระแม่ครับวันนี้เปิดซิงครับไม่มีนัตตี้ก็ถามแม่ เดี๋ยวไปซื้อข้าวให้นัตตี้กินหน่อยดิแม่ไม่ใช่ลูกแม่คิดว่าพระจะมาพูดกับแม่ไหมแม่วันนี้เปิดซิงมาครับแม่คำถามแต่แม่ไม่เชื่อฟังเสียงแม่ก็ไม่เชื่อ
ความจริง